สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีโหรานะคะ วันนี้อาจารย์ศรีโหรานะคะ จะมาใน อี พี ที่ สิบสาม วิเคราะห์ อาชีพตามหลักโหราศาสตร์ ที่จะรุ่งจะรอดหรือแม้แต่อาชีพที่จะร่วงในยุคโควิด ก็คือถ้ามองแล้วก็คือตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แล้วจริงๆไม่ใช่แค่พศนี้นะ ยันประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเลยนะคะ ซึ่งในตอนแรกลำดับแรกอาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ตามหลักดาวโหราศาสตร์ก่อน ซึ่งทำให้พวกเราเข้าใจกันง่ายๆก่อนนะคะ ว่าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยดาวอะไรมีตำแหน่งอะไรยังไงวิเคราะห์ยังไง ทำให้พวกเราสามารถจะเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ เอาไว้เวลาแปลเป็นอาชีพสาขาอาชีพหรือสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าใจคร่าวๆในลำดับต้นๆนะคะ สิ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับดวงเมืองดวงโลกหรือทั้งหมดเลย ต้องบอกก่อนว่าลัคนาเมษนะคะ เป็นลัคนาดวงเมืองดวงโลกนะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน ก็ต้องสัมพันธ์ดาวที่ข้องเกี่ยวกับการงาน เพราะฉะนั้นดาวที่ข้องเกี่ยวกับการงานของลัคนานะคะ ก็คือดาวเสาร์อ่ะว่ากันตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนก็แล้วกันนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ ที่ทับดวงเมืองดวงโลกลัคนาราศีเมษตั้งแต่ประมาณ ห้า ปีที่แล้วโดยประมาณนะคะ แล้วก็กำลังจะย้ายออกในช่วงประมาณ สอง ปีนี้นะคะ เพราะมฤตยูเนี่ยท่านอยู่ประมาณ เจ็ด ปีแต่ละหนึ่งราศีเนาะ มฤตยูนะคะ เป็นตัวแปรอย่างมากทำให้เกิดวิกฤตการณ์ช่วงโควิด แล้วก็เป็นตัวแปรอย่างมากในเรื่องต่างๆ เพราะงั้นเรามาทราบความหมายของดาวมฤตยูกันก่อนนะ ดาวมฤตยูนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน ความยิ่งใหญ่นะคะ อาเพศ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีใหม่ สิ่งใหม่ๆ หรือคือความหมายก็คืออะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มฤตยูอยู่ที่ใดจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลง ในรูปแบบของพลิกข้อ เขาเรียกว่าพลิกฝ่ามือ หน้ามือเป็นหลังมือนะคะ แล้วก็ส่งผลอย่างมหาศาลนะ เพราะมฤตยูเนี่ยท่านส่งผลอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นในความหมายก็คือ สิบ เท่าโดยประมาณ เพราะงั้น ความหมายก็คือเยอะนะ เปลี่ยนเชนสุดพลิกขั้วนะคะ เพราะงั้นในเรื่องโควิดก็เช่นเดียวกันอย่างที่เราเห็นว่ามฤตยูก็คือเป็นอากาศธาตุ เพราะงั้นมฤตยูความหมายคืออะไรที่มาเกี่ยวกับอากาศธาตุก็คือโควิดก็ถือว่ามฤตยูส่งผลเช่นเดียวกัน มาดูดาวที่สองนะคะ ก็คือดาวอังคารนะคะ ดาวมฤตยูมาอยู่ในเรือนอังคาร อังคารเป็นลัคนาดวงเมืองดวงโลกนะคะ คือความหมายว่าดาวอังคารข้องเกี่ยวกับอะไรบ้าง อังคารหมายถึงความแข็งแรง กล้ามเนื้อนะคะ แรงกายนะคะ เพราะฉะนั้นอังคารหมายถึงนะคะ ทหารตำรวจก็ได้ คนที่ใช้แรงกายก็ได้ อย่างเช่นนักกีฬานะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับการขนส่งก็ได้ ระยะทางไกลๆก็ได้ โรคภัยไข้เจ็บความเป็นความตายก็ได้ เพราะเรือนของดาวอังคารคือเป็นเรือนลัคนาหรือเป็นเรือนตัวตนของเรานะคะ รวมทั้งเจ้าเรือนมรณะก็คือการเดินทางไกล ความเป็นความตายนะคะ การขนส่งไกลๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะงั้นอังคารหมายถึงตรงนี้นะ เรามาดูดาวที่สามนะคะ ก็คือดาวราหูนะคะ ดาวราหูนะคะ เป็นภพโชคลาภของดวงเมืองดวงโลก เพราะฉะนั้นราหูเป็นโชคเป็นลาภ แต่ราหูเป็นดาวธาตุลม เพราะฉะนั้นมาไวไปไวเคมไว แล้วปีนี้โชคลาภนั้นเป็นนิดนะคะ ไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ความหมายคือราหูคืออะไร เทคโนโลยี สื่อออนไลน์ เงา สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ถ้าเป็นสาขาอาชีพก็ผับเทคบาร์บอลนะคะ อาชีพสาขาของนักแสดงนะคะ อาชีพที่ไม่เห็นตัวตนหรืออยู่เบื้องหลังนะคะ อย่างเช่นพวกนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือดาวราหูณปัจจุบันนะคะ ดาวราหูไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์เนาะ ดาวศุกร์เป็นเรือนการเงินของดวงเมืองดวงโลก ศุกร์คือเงินสดนะคะ ภพปัตตนิก็คือหุ้นส่วนหรือ partner หรือคู่ค้าของเรานั่นเองนะคะ ศุกร์หมายถึงอะไรบ้าง ของกินของใช้ของสวยของงามนะคะ เงินสดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวราหูไปอยู่ในเรือนศุกร์ ความหมายอาจารย์ที่อาจารย์จะบอกอีกอย่างก็คือ ความหมายคือราหูคือสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้นะคะ ศุกร์คือการเงิน พวกเราอาจจะเห็นว่าในช่วงโควิด เอ้ย การเงินแย่เลยไม่สะพัด แต่คุณหารู้ไหมว่าเงินไม่ได้หายไปไหนล่ะค่ะ จากโลกจากเมืองนี้ไม่ได้หาย เงินยังอยู่มูลค่าเท่าเดิม เพียงแต่เงินนั้นไปอยู่ในโหมดของออนไลน์ หรือเทคโนโลยี หรือการใช้จ่ายผ่านแอปต่างๆ โดยที่ไม่ใช้เงินสดแทนนั่นเอง ก็คือไม่ได้ใช้เงินสด แต่อยู่ในรูปของแอปของการโอนเงินผ่านนะคะ เพราะงั้นสุขคืออาหารการกิน เกิดอาชีพอะไร เกิดอาชีพที่เฮ้ยเราไม่ต้องไปนอกบ้านนะ เราสั่งอาหารผ่านแอป สั่งเสื้อผ้าของกินของใช้ผ่านแอป นี่คือความหมายของดวงนะคะ เพราะงั้นคุณต้องเข้าใจเนาะ หลังจากนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูที่ดาวเสาร์นะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์จะพูดก็คือแค่ห้า ห้าดาวก่อนเนาะ เอาที่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรงนะคะ ของดวงเมืองดวงโลกก่อนนะคะ เพราะว่าอาจารย์ขึ้นหัวข้อมาว่าอาชีพสาขานะคะ เพราะงั้นดาวสุดท้ายที่อาจารย์จะพูดก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์คืออะไร เสาร์คือนะคะ ดวงการงานของดวงเมืองดวงโลก เสาร์คืออะไรนะคะ ปัจจุบันนี้ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้น ความหมายเสาคือเกษตรกรรม ผลผลิตจากการเกษตรทุกชนิด ผลเกษตรจากผืนดินทุกชนิดนะคะ อสังหาริมทรัพย์ อิฐหินปูนทรายไม้ทุกอย่าง เพราะงั้นนี่คือความหมายของพื้นดั้งเดิมหรืออาชีพดั้งเดิมเกษตรกรรมของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ประกอบอาชีพดั้งเดิมของไทย อ่ะ ต่อไปนี้ฟังดีๆ มุมดีนะคะถ้าคุณใช้ดาวราหูเข้ามาร่วม คือสื่อออนไลน์เข้ามาร่วมนะคะ ใช้ดาวราหูที่อยู่ในเรือนศุกร์การโอนเงินผ่านแอปเข้ามาร่วม ใช้ดาวราหูเข้ามาร่วม ก็หมายถึงว่าใช้สื่อออนไลน์ผ่านเทคโนโลยี คุณมีผลิตภัณฑ์อะไร คุณเคยทำอะไรมาก่อน แล้วดูลู่ทางตอนนี้มันเปิดหน้าร้านไม่ได้นะคะ แต่สินค้าของเราดีมาก เรา skill เรามั่นคงนะคะ หมายถึงเราชิล เราเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำ อย่างเช่นคุณทำอาหารอร่อย คุณไม่สามารถเปิดหน้าร้านได้ เพราะคนไม่สามารถมานั่งได้ เพราะงั้นคุณก็เปลี่ยนเป็นนะคะ ออนไลน์แทน สั่งอาหารแล้วส่งอาหารให้เขาแทน ก็คือเปลี่ยนรูปแบบจากเงินสดหรือเจอตัวต่อตัวกลายเป็นผ่านออนไลน์ แล้วก็ใช้ดาวอังคารมฤตยู ราหู ราหูคือสั่งออนไลน์ผ่าน อังคารคือนะ เราไม่ต้องไปส่งเอง มีไลน์แมนนะคะ มีคนส่งให้ใกล้ไกลแค่ไหนก็ได้นะคะ มฤตยูคือเกิดการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ คืออาชีพแบบนี้ใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมี เพราะงั้นคุณต้องไปทำอะไร คุณต้องไปเรียนรู้นะคะ เรียนรู้คือดาวพฤหัสนะคะ ที่อยู่ในเรือนเสานั้นเองนะ เพราะงั้นคือความหมายว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ทำอะไรที่เป็นสาขาอาชีพของคุณที่ skill อยู่แล้ว ที่มั่นคงอยู่แล้ว เพียงแต่ตอนนี้หยุดชะงัก คุณก็ใช้เกี่ยวกับออนไลน์ โอนเงินสดนะคะ สอนทางออนไลน์ เรียนทางออนไลน์นะคะ ใช้การเรียนรู้คือพฤหัสไปเรียนรู้ว่าทำออนไลน์ก็ทำกันยังไง อันนี้คือตัวช่วยจะทำให้ทุกสาขาอาชีพเหล่านี้ รอด นี่คือความหมายที่อาจารย์บอกอาชีพที่คุณทำมาดั้งเดิมนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เพียงแต่ว่าเฮ้ย มันไม่จนมุมนะ มันน่าจะไปต่อได้ โดยการเอาออนไลน์เข้ามานะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณรอด แล้วบางอาชีพถือว่า เขาเรียกว่ารุ่งเรืองมากเลยนะคะ อันนี้อาจารย์บอกก่อน เพราะงั้น เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าใครทำนะคะ ยังมีอาชีพของตัวเองอยู่ก็ไปลุยไปทำนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอนในการทอล์กคุยทอล์กโชว์ ก็เขาก็หันกันมาเล่นออนไลน์กันเยอะแยะมากมายนะตอนนี้ เพราะงั้นรวมทั้งการเรียนด้วยนะคะ คุณอยากเรียนรู้อะไรนะคะ เขาก็มีสอนทางออนไลน์ มีทุกอย่างใน YouTube ใน Facebook ใน สื่อเรียนรู้ตอนนี้ถือว่ากว้างมาก เพราะงั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด อยู่บ้านนะคะ คุณจะเรียนรู้ได้ เพราะงั้น อาจารย์กำลังจะขึ้นในหัวข้อที่สอง อันนี้รู้แล้วนะว่า อาจารย์บอกว่าด้วยความที่ดาวเหล่านี้ทั้ง สี่ห้า ดวงนี้นะคะ ทำให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับหยุดชะงักลงเพราะโควิด แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาทุกอย่างมาประยุกต์และปรับ สอดใส่เทคโนโลยีออนไลน์ นวัตกรรมใหม่คิดค้น เปลี่ยนใหม่นะคะมันจะทำให้คุณไปได้รอดแล้วบางทีรุ่งมากด้วยนะคะทีนี้ก็มาถึงหัวข้อว่าสาขาอาชีพนะคะที่จะรุ่งที่สุดเพราะฉะนั้น ตั้งแต่โควิดมาพวกเราอยู่บ้านกันมากขึ้น สาขาอาชีพที่ไปเร็วและพัฒนาแล้วรุ่งมากก็คือนะคะอะไรที่เกี่ยวกับของเทคโนโลยีทั้งหลายที่เกี่ยวกับอยู่บ้านเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนะ เพราะฉะนั้นทำงานที่บ้านก็ได้อะถ้าทำงานที่บ้านก็ได้ก็เกิดอะไรขึ้น Zoom การประชุมทางออนไลน์ Zoom คือแอปที่เป็นการประชุมทางออนไลน์ซึ่ง เขาเรียกว่ายอดของเขานะคะเกิดการเติบโต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นนั่นหมายความว่าอ่าโอเคนะคะมันเกิดการเอ่อเพิ่มนะคะมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็หมายความว่าเฮ้ยอะไรที่เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่แล้วคุณสอนทางบ้านประชุมทางบ้านเพราะตอนนี้เราไม่สามารถที่จะประชุมไปประชุมในห้องประชุมได้ก็ประชุมบ้านใครบ้านมัน homework เพราะงั้นนี่คือนะคะใครเป็นเจ้าของแอปใครเป็นเจ้าของเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อันนี้คืออาชีพที่รุ่งที่สุดในยุคตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วยาวไป สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเลยอะไรอีก Netflix อ่าไม่มีอะไรทำดูหนังที่บ้านอะไรอีกการกีฬาอ่า stream เกมอ่าเพราะงั้นเล่นเกมนะคะอ่าดูหนังฟังเพลงที่บ้านนะคะประกวดร้องเพลง TikTok เพราะงั้นแอปอะไรทั้งหลายเหล่านี้นะคะมูลค่าสูงมากในอนาคตเพราะงั้นถ้าเกิดฝากไว้ฝากไว้ใครมีเงินนะคะไปติดตามนะคะเล่นพวกนี้นะคะหรือเสี่ยงโชคหรือเล่นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะกองทุนนะคะเอ่อเป็นหุ้นนะคะถ้าดวงคุณมีทางด้านนี้นะก็ฝากพวกนี้ไว้เพราะพวกนี้ถือว่าเป็นสาขาอาชีพที่รุ่งที่สุดนะคะเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ทั้งหลายนี่แหละนะคะอ่าทีนี้เรามาดูต่อไปสาขาออนไลน์ที่นะคะ เขาเรียกว่าลุ่งลิ่งแล้วกันเนาะจะไม่ค่อยรอดอะ อะไรบ้างนะคะก็คือในช่วงปีหกสี่นี้นะคะ ตามดวงนะคะด้วยดาวราหูนะคะที่ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะ สื่อออนไลน์ทุกชนิดนะคะ แต่มาเป็นตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นตำแหน่งนิดในเรือนการเงินก็แสดงว่าคนที่ค้าขายออนไลน์ก็เริ่มค่อยๆนิดน่ะก็ถูกแล้วถูกไหมเพราะว่า คนที่ค้าขายออนไลน์เพิ่งหันมาจับมันก็ค่อยๆมีคนน้อยขึ้นยังไม่เยอะความหมายของนิดนิดในปีครึ่งเพราะราหูท่านเดินปีครึ่งในราศีพฤษภเพราะงั้นในช่วงปีครึ่งนี้ตั้งแต่กันยายนปีที่ผ่านมานะคะช่วงปีครึ่งคนนิยมหันมาออนไลน์มากขึ้นนะส่งเขาเรียกโอนเงินทางออนไลน์มากขึ้นกิจกรรมทางออนไลน์มากขึ้นค้าขายออนไลน์มากขึ้นเป็นนิดก็หมายถึงว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้ยังน้อยอยู่แต่ต่อไปจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนี่คือความหมายบวกกับวงการบันเทิงปีนี้ซบเซานะคะเพราะว่าวงการบันเทิงอย่างที่บอกเพราะว่าคนไปชมไม่ได้นะคะคอนเสิร์ตไม่สามารถจัดได้อะไรที่เกี่ยวกับอะไร การชุมนุมไม่สามารถนะบ่อนบาร์ผับเทคเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในข่าวที่ผ่านมานะคะการพนันออนไลน์นะคะโดนจับเยอะมากนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับบ่อนนะคะก็คือติดบ่อนจากโควิดเร็วๆนี้เองนะคะเพราะงั้นนี่คือความหมายว่ามันเกิดอะไรที่เกี่ยวข้องกับราหูทั้งนั้นเพราะงั้นกลายเป็นว่าดาวราหูส่งผลให้อาชีพสาขาเหล่านี้สะดุดหยุดชะงักและไปไม่ได้ก็คือบ่อนเทคผับบาร์นะคะแล้วก็สาขาของนักแสดงเพราะงั้นโยงไปถึงนะคะโยงไปถึงดาวจันทร์ดาวจันทร์คืออะไรการขนส่ง service เอ่อเกี่ยวกับเอ่อไม่ใช่ขนส่งโทษทีการ service บริการนะคะไกด์ทัวร์การนำเที่ยวนะคะการท่องเที่ยวนะคะการบินนะอะไรที่เกี่ยวกับดาวจันทร์กับดาวราหูก็คือถ้าจันทร์อย่างเดียวก็คือภาคพื้นดินนะคะเพราะถ้าเกิดจันทร์ราหูมฤตยูอังคารด้วยก็อากาศเพราะงั้น โดยรวมการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศและข้ามชาติถือว่าเป็นอันหยุดชะงักพลิกผันหมดนี่คือความหมายของโดยรวมนะคะเพราะงั้นสาขาอาชีพเหล่านี้นะคะจะ drop มากๆในช่วงปีนี้เพราะงั้นถ้าเกิดใครยังทำสาขาอาชีพเหล่านี้เนาะในปีนี้อาจารย์แนะนำนะคะค่อยๆเปลี่ยนหรือปรับบ้างแล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งหรือปีครึ่งหลังจากนี้ อาจจะค่อยๆฟื้นตัวอันนั้นสำหรับคนที่ดวงมาทางนี้จริงๆค่อยว่ากันอีกทีนะคะแต่สำหรับท่านที่หันไปทางอื่นแล้วแล้วมันรุ่งก็ไปทางนู้นได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะอาจารย์คุยให้ฟังหมดแล้วเนาะนะคะอาชีพที่จะรุ่งก็คือสาขาที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คลาวด์นะคะสาขาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่คิดค้นใหม่ทุกอย่างนะคะนะคะอาชีพที่สุ่มเสี่ยงหรือแย่เลยก็คืออ่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนะคะการสวิตบริการไกด์ทัวร์การท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศการบินนะการเดินทางทางอากาศเพราะว่าราหูก็คือการทางอากาศด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า drop นะอ่ามีอีกสาขาอาชีพหนึ่งที่อาจจะ drop ด้วยก็คือ อาชีพที่เกี่ยวกับนะคะการบัญชีหรือวงการธนาคารเพราะต่อไปนี้จะใช้การเก็บข้อมูลเป็นรูปของเทคโนโลยีหรือเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ไม่ต้องใช้คนนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ธนาคารอีกแล้วเพราะงั้นตรงนี้ก็จะ drop เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ ส่วนอาชีพอย่างที่บอกนะคะรุ่งบอกไปแล้วเนาะแล้วก็ drop บอกไปแล้วอาชีพที่พอไปได้ก็อย่างที่บอกถ้าคุณนะคะมีความถนัดหรือเชี่ยวชาญอะไรนะคะหรือเก่งด้านใดด้านหนึ่งแล้วพอแล้วสามารถพลิกหรือหันหรือคิดค้นใหม่หรือปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลง change ได้นะคะก็คืออยู่ในโหมดของดาวเสาร์นะคะสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วแล้ว skill แล้วมีความเชี่ยวชาญแล้วดีอยู่แล้วคุณก็เอาราหูก็คือเทคโนโลยีไปเรียนรู้โดยพระรหัสที่อยู่ในเรือนเสาร์ก็คือไปค่อยๆเรียนรู้ว่าเทคโนโลยีเขาทำกันยังไงเขาขายออนไลน์ทำยังไงเขา จะให้เขารู้จักร้านเราทำยังไงเราจะติดต่อยังไงให้การขนส่งคือเราไม่ต้องไปส่งเองคืออันนี้คุณต้องไปใช้พระรหัสที่อยู่ในเรือนเสาก็คือการเรียนรู้นะคะแล้วก็ราหูเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ค่อยๆทำนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพที่รุ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการขนส่งนั่นเอง เพราะงั้นอ่ะ ฟังมาจนถึงขั้นนี้ก็คงจะรู้คร่าวๆแล้วเนาะนะคะ เพราะงั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้ความรู้ตรงนี้นะคะ ไปปรับนะ ไปปรับนะในเกี่ยวกับรูปแบบของชีวิตของคุณทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ถ้าอยากนะคะศึกษาหรือ เขาเรียกว่าเช็คดวงอย่างละเอียดกับอาจารย์ศรีในเรื่องเกี่ยวกับสาขาอาชีพนะคะ ก็สามารถเช็คดวงได้ตามข้างล่างที่อาจารย์ให้ไปได้นะคะ ทั้งสามช่องทางชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะเพื่อแบ่งปันแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไป อาจารย์จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ อาชีพตามดาวแต่ละดวงให้ชัดเจนไปเลยอย่างเช่น อาทิตย์ทำเกี่ยวกับอะไร มฤตยูเกี่ยวกับอะไร อ่า อันนี้ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมี อี พี ต่อๆไป ขอให้โชคดีมีความสุขด้วยรักและปรารถนาดี อาจารย์ศรีโหราค่ะ